บัดนี้เป็นครั้งที่ สิบห้า ตรงกับวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ข้าพเจ้านิตยา แจ่มจ้า ขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และเป็นอาจาริยบูชา แด่องค์พระควัมปติเถระเจ้า องค์หลวงปู่สำเร็จลุน หลวงปู่บุญเดช หลวงปู่ศิลา ตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี ขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลาย โปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออานุภาพคุณพระรัตนตรัย ครูบาอาจารย์ และเทพเทวดาทั้งหลาย โปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป บทสวดชุมนุมเทวดา Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. บทสวดนมการสิทธิคาถา Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. บทสวดสัจจกิริยาคาถา Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. บทสวดมหาการุณิโกนาโถติอาทิกาคาถา Mahākāruṇiko nātho atthāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā. Mahākāruṇiko nātho sukhāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā. บทสวดมหาสมัยสูตร เอวเมสุตังเอกังสมยังภควาสักเกสุวิหารติกัปปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเกนะสัตติงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะ อรหันเตหิทัสสิจโลกธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสมิปติตาโหนติภควันตังทัสนายภิกขุสังฆัญจะทะโคจตุนัง สุทธาวาสกายิกานังเทวานังเอตตะโหสิอยังโคภควาสักเกสุวิหารติกัปปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเกนะสัตติงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิ สัพเพเหวะอรหันเตหิทัสสิจโลกธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสมิปติตาโหนติภควันตังทัสนายภิกขุสังฆัญจะยันโนนะมะยัมปิเยนะภควา เตนุปสังกเมยามอุปสังกมิตวาภควโตสันติเกปัจเจกคาถาภาเสยยามาเตทโคตาเทวตา เสยยถาปินามะภะละวาปุริโสสัมมันชิตังวาพาหังปสาเลยะปสาลิตังวาพาหัง สัมมินเชยเอวเมวสุทาวาเสสุเทเวสุอันตรหิตาภควโตปุระโตปาตุระหังโสทโคตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอัทังสุเอกมันตังทิตาโคเอกาเทวตาภควโต สันติเกอิมังคาทังอภาสิมหาสมโยปวนาสมิงเทหกายาสมาคตาอาคตมหอิมังธรรมสมยัง ทักขิตาเยวะปราชิตสังคันเตทะโคอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิตัตถภิกขโว สมาทหังสุจิตตังอัตโนอุชุปมะกังสุสารติวเนตานิคาเหตวาอินทิยานิราคันติปันทิตาติ อัตโคอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิเสตวาขีลังเสตวาปณิคังอินทขีลังโอหะจัมมเมชาเตจรันติสิทธาวิมลา จักขุมตาสุทันตาสุสูนาคาเตทะโคอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิเยเกจิพุทธังสารนังคตาเสนเตคมิสันติอปายภูมิง ปหายมานุสังเทหังเทวกายังปริปุเรสันติเตทะโคภควาภิกขุอามันเตสิเยปุเยนะภิกขเว ทัสสุจโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหนติตถาคตังทัสนายภิกขุสังคัญจะเยปิเตภิกขเว อเหสุอติตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวเทวตา สันนิปติตาเหสุงเสยยถาปิไมหังเอตาละเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวเทวตา สันนิปติตาภวิสันติเสยยถาปิไมหังเอตระหิอาจิกิเอตระหิอาจิกิสามิภิกขเวเทวกายานังนามามิปิตหิสามิภิกขเวเทวกายานังนามามิเตสิสามิภิกขเว เทวกายานังนามามิตังสุนาตสาธุปัง มนสิกโรถภาสิสามีติเอวัม ภันเตติโขเตภิกขุภควโตปัจจโสสุภควาอิตทโวจะ สิโลกมนุกัสสามิยัตถภุมาตทัสสิตาเยสตาคิริขคลังปหิตตาสมาหิตาปุถุสีหาวสันลีนาโลมหังสาปิสัมพุโน โอทาตมนัสสาสุทาวิปัสสันนมนาวิลาภิญโยปัญจสเตยตวาวเนกาปิรวัตเวตโตมันติสัทธาสาวเกสาสเนรเต เยวกายาภิกันตาเตวิชานาถภิกขุเตจาตปมะกะลุงสุตวาพุทธศาสนังเตสัมปาตุลังเยนังอมนุสสานัทสนังอเปเกสตมัทธคุงสหสังอัฏฐสัตตลิงสตังเอเกสหสานังอมนุสสานามัตสุงอเปเกนันตมัทธคุง ทิสาสภาพุตาหุงตัญจะสัพพังอภิญญายาววกิตวานุจักมาตโตอมันติสัทธาสาวเกสาสเนเตเทวกายาภิกันตา เตวิชานาถภิกขุเยวังกิตยิสามิคิลาเหนุปุปโสสัตตสหัสสาวยัคขาภุมาคาปิรวัตวา อิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกขมุภิกขุนังสมิติวนัง ชสหัสสาหิมวตายะขานานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกขมุภิกขุนังสมิติวนัง สาตาคิลาติสหัสสายะขานานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกขมุภิกขุนังสมิติวนัง อิเจเตโสรสสหัสสายะขานานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกขมุภิกขุนังภิกขุนังสมิติวนังเวสามิตาปัญจสตายะขานานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกขมุภิกขุนังสมิติวนัง กุมพิโลราชคหิโกเวปุลสนิเวสนังพิญโยนังสัตตสหัสสังยะขานังปยิรูปาสติกุมพิโลราชคหิโกโสปาคสมิติวนัง ปุริมันจติสังราชาทัตระโถปสาสติคันธปานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภโวอินทนามามหัตถลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนุวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุภิกขุนังสมิติวนัง ทักขินันจติสังราชาวิรุณโหตปสาสติกุมพันธานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภโวอินทนามามหัตถลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนุวันโตยสัสสิโนโมทมานา ภิกามุภิกขุนังสมิติวนัง ปัจฉิมันจติสังราชาวิรูปักโขปสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภโวอินทนามามหัตถลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนุวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุภิกขุนังสมิติวนัง อุตรัญจติสังราชากุเรกุเวโรตปสาสติยาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภโวอินทนามามหัตถลา อิทิมันโตชุติมันโตวันนุวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุภิกขุนังสมิติวนัง ปุรปุริมาทิสังทัตระโททักขิเนนะวิรุณหโกปัจฉิเมนะวิรูปักโขกุเวโรอุตนังทิสังจัตตารโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาทันทันนมานา อัฏฐังสุวเนกาปิโรวัตเวเตสังมายาวิโนทัสสาอาโกวัญจนิกาสถามายากุเตนทุเวเตนทุวิภูจวิภูโตสหจันทโนคามเสโทสุกินุคันทุนิคันทุจปนาโทกุมันโยจเทวสุโต จะมาตาลิติตเสนุสคันทโพนโรราชาชโนสโพ อาคูปัญจสิโขเจวติมพโลสุริยวาชสาเอเตสัญเยสราชานโนคันธภาสาราชุพิโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติหนัง อัฏฐากุณาภาสานาคาเวสาลาสหัตตชกาคัมภลสัตราอาคูปายาคาสายาติพิยามุนาทัตรัตถาจากุณาคายิสสิโนเอราวันโนมหานาโคโสปาคัสมิติหนัง เยนาคราเชสาสาหรันติทิพาทิชาปักขิวิสุทธจักขุเวหายสาเทวนมัชปตตาสิตาสุปันนาอิติเตสนามังอภยันตทานาคา นาคราชานมาสีสุปันนโตเขมมกาสิพุทโธสันหาหิวาจาหิปาวยันตานาคาสุปันนาสรณมกังสุพุทธัง ทิตาวชิรหัตเทนะสมุทังอสุราตตา ภาตโรวาสวัสเสเตอิทิมันโตยสสิโนกาลกัญชามหาพิสมะสุราธานเวคสาเวปจิตติสุจิติจะปหาราโทนมุจีสาสตัญจะภาลิปุตตานังสเพเวโรจนามกาสันนหิตวาภลิงเสนังลาหุพัทธมุปาขมุงสัมโยธานิพัทธันเตปิคูนังสมิติวนัง อาโปจะเทวาปฐวีสเตโชวายโยตถาคมุงวรุณาวารุณาเทวาโสโมจยสสาสหเมตตากรุณาคายิกาอาคูเทวายสสิโนตเสเตทัสทากายาสเพนะนตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติวนัง เวดุจเทวาสลีจะสมาจตุเวยมาจันทสุปนิสาเทวาจันทมาคูปุรกิตาสุริยสุปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรกิตานักขตานิปุรกิตวาคูมันทวรากา วสุนังวโสเสโทสโกปะคาปุรินทโทตเสเตทัสทากายาสัพเพนานะตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติหุนัง อัฏฐากุสังภูเทวาชลมัคขิสิขาริวะอริตกาจโรชาจะอุมมาปุภานิพาสิโนวรุณาสหธรรมา จะจิตาจาเนชกาสุเรยมุจิลาอาคูอาคูอาสวะเนสิโนตเสเตทัสทากายาสัพเพนะนะตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติหุนัง สมานา มหาสมานา มนุสามนุสุตมาเกคาปตุสิกาอาคูอาคูมโนปตุสิกาทาคูระโยเทวาเยสโรหิตวาสิโนปาระคามหาปาระคาอาคูเทวายสสิโนตเสเตทัสทากายาสเพนะนะตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติหุนัง สุกากลุมหาอรุณาอาคูเวคานาสาสหโอทาตะไคหาปาโมคาอาคูเทวาวิจักขณาสตามตตาหารคชา มิสกาจยสสิโนทังยังอาคาวิชุโนโยติสาอภิวสติทเสเตทัสทากายา สัพเพนะนะตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติหุนังเคมิยาตุสิตายามากตกาจยสสิโนสัมพิตกาลามเสธาโชตินามาจอาสวานิมานรติโนอาคูทาคูปรณิมิตา ทเสเตทัสธากายาสพเพนานะตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนุวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังสพเพเตเทวนิกายาสพเพนานะตวันนิโนนามันวเยนะอคันชันเยจันเยสติสาสหปวุฒชาติมาคีนังโอคคุนนันมนาสวัง ทักเขโมคตรังนาคังจันทังวสิตาติตังสุภมาปรมัตโตสปุตตาอิทิมโตสหสังนังกุมารโรติโสจะโสปาทัสสมิติงวนัง สาสพัมมโลกานังมหาพมมาภิติกติอุปปันโนชุติมันโตปิสมะกายโยยสัสสิโส ทเสเทสราอาคูปัจเจกวัสวัติโนเตสัญจมัชโตอาคาหาริโตปริวาริโต เตตสัพเพภิกันเตสิงเตเทเวสพัมมเกมาเสนาภิกามิปัญสกันสัมมันทิยังเอตคันถาพันธถาราเกนะพันธมตุโอ สมันตาปริวาเรธมาโวมุนจิตโกจินังอิติตถามหาเสโนกันหเสนังอเปสยิปานินาตระมาหจสรังกตวานเพรุวัง ยถาปาวุสโกเมโกตนุยันโตสวิชุโกตถาโสปจิภาวติสังกิโตสยังโอเสตัญจะสัพพังอภิญญายาววติตวานจักกุมาตโตมันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเต มาลเสนาภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเตจะอาตปปมะกรุงสุตวาพุทธสาสนังวิตาราเคหิปกามุงเนสังโลมันปิวินชยุง สัพเพวิชิตสังขามาพยาตุตายสัสสิโนโมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชเนสุตาติ บทสวดจุลชัยปกรณ์ นะโมเมพุทธเตชะสาราตนะตยธรรมิกาเตชะปสิทธิปสีเทวานารายปรเมสุราสิทธิธรรมาจอินทาจะจตุโลกาคัมภีรักขกา สมุทธาภูตุงคังคาจะสพามชายปสิทธิภวันตุเตชายชายธรณีธรณีอุทธิอุทธีนาทีนาทีชายชายพกลละกลละนิสัย นิไรไสเสนเมรุราชกลนรชีชายชายคัมภีรโสมพีนาเคนทนาคีปีศาจภูตกาลี ชายชายตุนิมิตาโรคีชายชายสิงคีสุธาธานมุขชาชายชายวรุณนมุขสาตา ชายชายจัมปาทินาคกุลคันถกชายชายคัชพลนตุรงสุการพุชงสีหพยัคฆทีปา ชายชายวรุณนมุขยาตาชิตชิตเสนารีปุณสุทินรดีชายชายสุขาสุขาชีวีชายชายธรณีตะเลสทา สุชายาชายชายธรณีสันตินสทาชายชายมังกราชรัญญาภวะเกชายชายวรุณยเข ชายชายรักขเส สุรภุชเตชา ชายชายพรหมเมนทัคนาชายชายราชาธิราชาชัยชายชายปัทวิงสัพพังชายชายอรหันตาปเจกพุทธสาวังชายชายมเหสุโรหโลหรินเทวาชายชายพรหมาสุรักโขชายชายนาโควิรุณโควิรูปโค จันทิมาระวิอินโทจเวนะเตโยจกุเวโรวรุณโนปิจา อภิวายโยจะปาชุนโหกุมารโรทัตตระตะโก อัฏฐารสมหาเทวาสิทธิตาปสาทโยอิสิโนสาวกาสัพพาชัยราโมภวันตุเตชัยธัมโมจะสังโฆจะ ทัสสปาโลจะชัยกังเอเตนะชัยเตเชนะชัยโสธีภวันตุเตเอเตนะพุทธเตเชนะโหตุเตชัยมังคลัง ชัยโยปิพุทธัสสะสิริมโตอายังมารัสสจะปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยตถาพรัมมคณามเหสิโน ชัยโยปิพุทธัสสะสิริมโตอายังมารัสสจะปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยตถาอินทคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธัสสะ สิริมโตอายังมารัสสจะปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยตถาเทวคณา มเหสิโนชัยโยปิพุทธัสสะสิริมโตอายังมารัสสจะปาปิมโตปราชโย อุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยตถาสุปันนคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธัสสะสิริมโตอายังมารัสสจะปาปิมโตปราชโย อุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยตถา มัทคณามเหสิโนชโยปิพุทธัสสะสิริมโตอายังมารัสสจะปาปิมโตปราชโย อุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยตถาสพัมมคณามเหสิโนชยันโตโพธิยามูเลสักยานังนันทิวัฒโน เอวังตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเลปราชิตปานันเกสีเสปทวิโปคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานัง อัคคปโตปโมทติสุนาขตังสุมังคลังสุปาภาตังสุมุทิตังสุขโนสุโมหุโตจะสุยิทังพระมจาริสุ ปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิทิเตปทักขินาปทักขินานิกัตวานรพันตเทปทักขิเนเตอัตถลตาสุขิตาวินุหาพุทธศาสเนโรคาสุขิตาโหทัสสหสัพเพหิยาติภิสุนันตุโพนโต เยเทวาสมิงฐานี อธิคตา ทีฆายุกาสทาโหนตุสุขิตาโหนตุสัพ พทารักขันตุสัพพสัตตานังรักขันตุชินะสาสนังยากาจิปัฏนาเตสังสัพเพ ปุเรนตุมโนรธายุตกาเลปวัสสันตุวัสสังวัสสาวราหกาโรคาจุปัทวาเตสังนิวาเรนตุจัสสัพพทา กายาสุขังจิตสุขังอรหันตุยถาระหัง บทสวดธรรมนิยามสุตตัง เอวเมสุตังเอกังสมยังภควาสาวัตถิยังวิหารติเชตวเนอนาคปินทิกัสสะอารามิตัตถโกภควาภิกขุอามันเตสิภิกขโวติปทันเตปิเตภิกขุภควโตปัจจโสสุภควา เอตทะโวจะ อุปาทาวา ภิกขเว ตถาคตานัง อนุปาทาวา ตถาคตานัง ทิตาวสาธาตุธัมมติตตาธัมมนิยามตาสัพเพสังขารานิจ <coughs> อนิจจาติตัง ตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอาจิกติเทเสติปัญญเปติปัตตเปติ วิวารติวิภาสติตานิกโรติสัพเพสังขารานิจจาติปาทาวาภิกขเว ตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธัมมติตตาธัมมนิยามตาสัพเพสังขาราทุกขาติตัง ตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอาจิกติเทเสติปัญญเปติ ปัฏฐเปติวิวารติวิภาสติตานิกโรติสัพเพสังขาราทุกขาติ อุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตา วสาธาตุธัมมติตตาธัมมนิยามตาสัพเพธัมมานัตตาติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอาจิกติเทเสติปัญญเปติปัฏฐเปติวิวารติวิภาสติ อุตานิกโรติสัพเพธัมมานัตตาติอิทัมโวจะภควาตัมมนาเตภิกขุภควโตภาสิตังอภินันทุนติ บทสวดภัทเทกรัตตคาถา อตีตังนานวาคะเมยนะปฏิกังเขอนาคตัง บุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัย และไม่พึงพะวงถึงสิ่งที่ยังมาไม่ถึง ยะถาติตัมปะหีนันตังอปัตตัญจานาคตัง สิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้ว สิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มา ปัจจุปันนันจะโยธัมมังตถาตถาวิปัสสติอสังหิรังอสังกุปังตังวิธามนุปรูหะเย ผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆ อย่างแจ่มแจ้ง ไม่ง่อนแง่นคลอนแคลน เขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้ อัจเฉวะกิจมาตปังโกชัญญามรณังสุเว ความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้ นะหิโนสังฆารันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนา เพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเรา เนวังวิหาริมาตาปิงอโหรตามตันทิตัง ตังเวภเทกรัตโตติสันโตอาจิกเตมุนี พระมุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้น ไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันกลางคืนว่า ผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม บทสวดธัมมสังเวคปัจจเวกขณะ สัพเพสังขารานิจจา สังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น มันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไป มีแล้วหายไป สัพเพสังขาราทุกขา สังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น มันเป็นทุกข์ทนยาก เพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไป สัพเพธัมมานัตตา สิ่งทั้งหลายทั้งปวง ทั้งที่เป็นสังขารและมิใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้น ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน ไม่ควรถือว่าเรา ว่าของเรา ว่าตัวว่าตนของเรา อทุวังชีวิตัง ชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืน ทุวังมรณัง ความตายเป็นของยั่งยืน อวัสสังมยามริตพัง อันเราจะพึงตายเป็นแท้ มรณะปริโยสานังเมชีวิตัง ชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบ ชีวิตังเมอนิยตัง ชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยง มรณังเมนิยตัง ความตายของเราเป็นของเที่ยง วตาควรที่จะสังเวช อยังกายโยอจิรัง ร่างกายนี้มิได้ตั้งอยู่นาน อเปตวิญญาโน ครั้นปราศจากวิญญาณ จุโธ อันเขาทิ้งเสียแล้ว อธิเสสติ จักนอนทับ ปฐวิง ซึ่งแผ่นดิน กลิงครังอิวะ ประดุจดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืน นิรัตถังหาประโยชน์มิได้ อนิจจาวัตสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ อุปาทวยธัมมิโน มีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมเป็นธรรมดา อุปปัชชิตวานิรุชันติ ครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป เตสังวูปสโมสุโข ความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่ง สัพเพสัตตามรันติจะ สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่ มะริงสุจะมะริสเร ที่ตายแล้วและกำลังจะตาย ตเถวหังมริสสามิ เราก็จักตายอย่างนั้นเหมือนกัน นัตถิเมเอตถสังสโย ความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย บทสวดเมตตายังกิญจิ ยังกิญจิกุสลังกัมมังสัพเพหิ คะเตหิกตังปุญญังโนอนุโมทันตุ สุนันตุภนโตเยเทวาอสมิงฐาเนอธิคตาทีฆายุกาสทาโหนตุสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุ มาตาปิตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพญาติกาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุ สัพเพอญาติกาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุ สัพเพปิสาสัพเพยัคขาสัพเพเปตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุ สัพเพอาจาริยุปัชฌายะสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพนักขัตตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุ สัพเพเทวาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุ สัพเพสามตินังสมิชันตุโว บทสวดบูชาหลวงปู่ทวด นะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควา ปัตติทานคาถา ยาเทวตาสันติวิหารวาสินี ทูเปคะเลโพธิคะเลตหิงตหิงตาธรรมทาเนนะภวันตุปูชิตา โสทิงกโรนเตทวิหารมันทะเลเทราจมัชฌานวกาจะภิกขโวสารามิกาทานปฏิอุปาสกา ธามาจเทสานิธรรมาสอิสราสปานภูตาสุขิตาภวันตุเตสลาภุชาเยกิจะอันทสัมภวาสังเสทชาตาทโวปปาติกา นิยานิกังธรรมวรังปฏิจเตสัพเพปิทุกขัสสะกโรตุสังขยังทัตุจิรังสตังธัมโมธัมมัทราจะปุคลา สังโฆโหตุสมโควะทายะจะหิตายะจะอัมเหระคตุสัทธโมสัพเพปิธัมมจาริโน วุธิงสัมปาปุเนยามะธัมเมอริยปเวทิเตปสันนาหุนตุสัพเพปิปานิโนพุทธสาสเน สัมมาทารังปเวชันโตกาเลเทโวปวัสสตุ วุธิภาวายสตานังสมิทังเนตุเมทนิง มาตาปิตาจะอัตระชังนิจจังรักขันติปุตตะกังเอวังธัมเมนะราชาโนปจังรักขันตุสัพพทา เทวตาอุโยชนะคาถา ทุกขปตตาจนิทุกขาภยปตตาจนิขยาโสกปตตาจนิโสกาหุนตุสพเพปิปาทิโนเอตาวตาจะอัมเหหิสัมภตังปุญญสัมปทังสพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานังทันตุสัทธายสีรังรักขันตุสัพพทาภาวนาภิรตาหุนตุคาฉันตุเทวตาคตา สุมังคลคาถา โหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะโสทิโหนตุนิรันตรังโหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะโสทิโหนตุนิรันตรังโหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะโสทิโหนตุนิรันตรัง สัพเพพุทธาภรปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาภรปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาภรปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาภรปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาภรปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาภรปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาภรปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาภรปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาภรปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย ขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้า ให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกข์โศกโรคภัยอันตรายทั้งปวง ให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคง เป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรม คำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนาน อีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้ โปรดประสิทธิ์ประสาทพรน้อมส่งอานุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐี ทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาว รวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิงห์อมูเลตได้จัดสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพ เทวานุภาพ และฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์ อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเทอญ